สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนเพื่อน เอฟ ซี ทุกคนเด้อค่ะมื้อนี้ยายแจ่มสิพามาไหว้หลวงปู่ศิลาค่ะ ป้าแจ่มคนเดิมนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านป้าแจ่มคนเดิมค่ะ ก่อนสิขึ้นไปไหว้รูปเหมือนหลวงปู่ศิลา ถ้าสิเข้าไปหาหลวงปู่ก็อยู่คนละฝั่งเนาะพี่น้อง สิไปมุกดาหารเลยผ่านวัดหลวงปู่ศิลาที่กาฬสินธุ์ เป็นทางผ่านไปหนองสูงมุกดาหารเด้อพี่น้อง ก็เลยแวะมาสองวัดนี่วัดที่สองแล้วค่ะ มาหาหลวงปู่ศิลา กราบรูปเหมือนหลวงปู่ ให้หลวงปู่ซอยทหารกล้าทุกนายให้ปลอดภัยนะคะ สาธุเด้อบุญบารมีหลวงปู่ ซอยประเทศไทยซอยชายแดนซอยทหารกล้าขอให้รอดปลอดภัยขอให้ชายแดนสงบศึกในเร็ววันเนาะพี่น้องเนาะ มากราบรูปเหมือนหลวงปู่พาชมวิวรูปเหมือนหลวงปู่ซ้ำขึ้นภูเขาลูกหนึ่งล่ะพี่น้องสวยงาม มื้อนี้เราเดินทางมาฟ้าวเลยบ่ได้แวะทางฝั่งตรงข้ามที่เป็นวัดหลวงปู่บ่ได้แวะเข้าไปหาหลวงปู่ก็มากราบรูปเหมือนเพิ่นก็เดินทางต่อเนาะพี่น้อง เพิ่นน่ะได้เซาพักทางขึ้นภูเขาลูกหนึ่งพู้นล่ะ <laughs> บารมีสูงส่งบารมีหลาย กราบบารมีหลวงปู่ศิลาค่ะ ขอให้ เอฟ ซี ทุกคนโชคโชคมันมันแต่ว่าเฮารวมใจให้ทหารกล้าเนาะพี่น้องเนาะ รวมใจหนึ่งเดียวส่งใจให้ทหารส่งใจให้ชายแดนสงบศึก ให้ทหารปลอดภัยทุกนายอย่าให้เพิ่นทำงานหนักหลาย อีโตนแฮงสงสารลำบากลำบน อันตรายกับพ้องนั่น นี่ยายแจ่มสิถ่าย จะถ่ายรอบๆหลวงปู่ รอบๆหลวงปู่แล้วก็ค่อยจะมาขอพรคนสุดท้าย อันนี้คือทีมงาน ทีมงานที่ไปด้วยกัน สี่คนหรือจะคนเนาะ สี่ห้า ห้าคนพี่น้อง ทีมงานไปด้วยกันห้าคน อันนี้ก็สิเป็นคางรอบๆหลวงปู่มีองค์ปู่พญานาครอบล้อม โอ้ สีเขียวมรกตงามดีพี่น้อง สวยงาม อันนี้ก็สิเป็นองค์หลวงปู่ อ่า ป้าแจ่มจะพาเดินรอบๆก่อนนะคะ ข้างหลังนี่ก็สิเป็นบริเวณวัดเพิ่นหมดล่ะพี่น้อง ที่ยายแจ่มมาถ่ายให้เบิ่งนี่คือ ถ้าผู้ใดบ่ทันมาเนาะ พุ่นทางพุ่นสิเป็นห้องน้ำเพิ่น นั่นที่เหลียวเห็นสวยๆสะอาดสะอ้านนั่นคือห้องน้ำข้างหลัง ข้างหลังองค์หลวงปู่ เพราะว่ายายแจ่มถามเพิ่นแล้วว่าทางหลังนี่แม่นบริเวณวัดบ่ แม่นห้องน้ำวัดบ่ ก็แม่นพี่น้อง เพราะว่าบ่มั่นใจก็เห็นอยู่ดอกว่ามีหลายห้อง ก็เลยถามด้วยความมั่นใจมาฝากพี่ฝากน้อง อันนี้ยายแจ่มมักมักนี่วิวหม้องนี้พี่น้องเด้อ หาง หางองค์พญานาค ชนกันบู๊วิวถ่ายรูปยายแจ่มบ่มีคนถ่ายรูปให้ พอสิได้ถ่ายรูปเซลฟี่ กำลังถ่ายคลิปอยู่ก็เลยบ่ได้เซลฟี่เจ้าของ สวยงามมาก มาหลายเทื่อแล้วพี่น้องก็เดินรอบๆองค์หลวงปู่จั่งซี้ล่ะ ขอพร อันนี้ทีมงานเพิ่นก็ขอพรเสร็จแล้วยังแต่ยายแจ่มคนเดียว นี่มาฮอดนี่ยายแจ่มก็สิมาขอพร ก็สิได้ย่างลงเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบส่ำนี้เนาะค่ะเนาะพี่น้อง ยายแจ่มขอพรหลวงปู่ก่อน สวัสดีทุกคนค่ะ